สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูหวานเลิฟซีรีส์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดหมูจะมาแนะนำซีรีส์ม้ามืดสุดฟินเรื่องฝากรักไว้ที่ปลายฝันนะคะ เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกสายอาชีพการบินนะคะจำนวน 39 ตอน ผลิตโดยไอฉีเทนเซ็นนะคะ ผู้ประพันธ์กู้ม่าน บอกเล่าเรื่องราวของกู้หนานถิงนะคะพระเอกที่เป็นทั้งกัปตัน ครูฝึกสอน และรองผู้อำนวยการสายการบินนะคะพระเอกเป็นคนเข้มงวดและมีวินัยมากๆ จนได้ฉายาครูฝึกปีศาจส่วนเฉิงเซียวนางเอกเป็นนักบินหญิงผู้ช่วยสังเกตการกัปตันสายการบินขนส่งสินค้านะคะ ขณะที่กำลังได้เลื่อนขั้นเป็นกัปตันเต็มตัวได้มาที่แผนกขนส่งผู้โดยสาร เนื่องจากการปรับโครงสร้างของบริษัท แต่กลับถูกลดระดับให้เป็นผู้สังเกตการและเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะคะพระเอกได้กลายเป็นหัวหน้าโดยตรงของนางเอกโดยไม่คาดคิด คนสองคนที่ไม่ถูกกันมีกลิ่นความขัดแย้งอยู่เต็มเปี่ยมพระเอกผู้ซึ่งแสวงหาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยมาโดยตลอด ก็ถูกนางเอกก่อกวนครั้งแล้วครั้งเล่า เหตุฉุกเฉินด้านการบินต่างๆตามมาไม่หยุดหย่อน จากคู่กัดกลายเป็นความผูกพัน นักบินและครูฝึกสอนที่เหมือนลิ้นกับฟัน จะสู้กลับช่วยกันฟันฝ่าอุปสรรค และช่วยตนเองให้พ้นจากอันตรายได้ยังไงต้องไปติดตามนะคะ นักแสดงนำหวังข่ายรับบทกู้หนานถิง กัปตันโบอิ้ง737 ครูฝึกสอนรองผู้อำนวยการฝ่ายการบินลู่โจแอร์ไลน์บุคลิกมาดนิ่งเย็นชาเจ้าระเบียบเป็นที่สุด ประกบคู่กับฐานทรงอินรับบทเฉิงเซียวนักบินผู้ช่วยผู้สังเกตการสายการบินขนส่งสินค้าลู่โจแอร์ไลน์บุคลิกเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูง เรื่องนี้ขอสารภาพว่าไม่อยู่ในสายตาเลยนะคะในตอนแรก เพราะว่าช่วงนี้ซีรีส์ออกมาหลายเรื่องพร้อมๆกันนะคะ แต่ว่าก็เห็นแวบๆนักแสดงนำประทับใจอยู่หลายเรื่องเลยนะคะแอดหมูก็เลยลองดูหน่อย บอกเลยว่าพอได้ดูแล้วก็ติดหนักมากเลยนะคะเพราะว่ากัปตันกู้หนานถิงของเรา บุคลิกเย็นชา ห่วงนางเอกมากๆ แต่ปากแข็งแรกๆก็เป็นคู่กัดกัน เพราะว่าพระเอกเนี่ยเขาเป็นคนที่เจ้าระเบียบมากเลยนะคะ แต่ว่าสุดท้ายก็หวังดีกับฝ่ายนางเอก นางเอกรู้ว่าพระเอกห่วง และหวังดีหลังๆมาก็เลยเปิดใจแล้วก็ชอบแหย่พระเอกเริ่มชอบพระเอกนะคะ ให้พระเอกทำตัวไม่ถูกทำให้เรื่องนี้มีความน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กฟินอย่างมากเลยนะคะ อยากให้ไปลองดูกัน หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหมูทำคลิปดีๆกันออกมาอีกนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องหมูหวานเลิฟซีรีส์หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า